ทีมชาติไทยนะครับเป็นบอลอาเซียน ชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยเป็นไทยครับเจอกับฟิลิปปินส์คู่นี้ head to head เจอกันนะครับนัดหลังสุดเนี่ยต้องบอกว่าไทยขี่เยอะครับไทยชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 ส่วนทางด้านของฟอร์มการเล่น 10 นัดหลังสุดนะครับของทีมชาติไทยเนี่ยพวกเขาชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 ส่วนผลงานการลงเล่นในบ้าน 10 นัดหลังสุด พวกเขาชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 มาที่ทางด้านของฟิลิปปินส์เนี่ย 10 นัดหลังสุดต้องบอกว่าพวกเขาผลงานค่อนข้างที่จะดูดีนะครับในช่วงหลังเนี่ยพวกเขาชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 3 ซึ่ง 5 เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับมาที่เกมเยือนของพวกเขาเนี่ยไม่ค่อยดีครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 7 เกมนี้ราคาเปิดออกมาที่ไทยครับโอ้โหต่อเยอะมากครับอยู่ที่ 1.75 ครับสูงต่ำอยู่ที่ 2.75 เกมนี้เนี่ยอย่างที่ทราบกันครับว่านัดแรกที่เจอกันเนี่ยต้องบอกว่าเกิดการพลิกล็อกครับชาติไทยเนี่ยแพ้กับฟิลิปปินส์2-1เนาะโดนท้ายเกมเนี่ยก็ถือว่าช็อกโลกพอสมควรครับเพราะว่าไปดูเนี่ยจาก head to head เนี่ยไทยไม่เคยแพ้ฟิลิปปินส์มาแบบ 10 20 30 ปีอ่ะ การแพ้ครั้งนี้ผมว่ามันก็เรื่องใหญ่พอสมควรแถมเล่นยากด้วยนะครับกับเกมต่อไปก็คือเกมนี้แหละเพราะแทนที่จะเสมอบ้านเขานะครับแล้วก็มาตบในบ้านเราเนี่ยกลายว่าเกมนี้ต้องชนะแบบยากอ่ะต้องชนะ 2-0 อะไรอย่างเงี้ย2ประตูซึ่งผมมองว่าเกมเนี้ยโอ้โหไทยเหนื่อยแน่ๆครับซึ่งถ้าเอาดูตามตรงเนี่ยผมมองว่าเอาจริงๆอ่ะไทยเป็นทีมที่ผมว่าถ้าเล่นจริงๆเปิดเกมบุกจริงๆเนี่ยผมว่ายังไงก็ชนะครับโอเคนัดที่แล้วมันอาจจะเกิดเรื่องของสนามนะครับที่เป็นหญ้าเทียมอะไรเอ่ยนู่นนั่นนี่ซึ่งพูดกันตามตรงครับในฐานะที่เราคนดูเนี่ยเราเห็นขนาดคนดูยังเห็นครับว่ามันกะยากครับจังหวะนู่นนั่นนู่นนี่การรับส่งบอลการวิถีบอลเด้งมันยากครับอันนี้ผมเข้าใจได้ต่อให้แข่งสนามเดียวกันอ่ะแต่ผมมองว่ามันคือข้อได้เปรียบที่ฟิลิปปินส์เอามาใช้กับทีมชาติไทยแล้วมันเห็นได้ชัดว่ามันเกิดประโยชน์นะครับดังนั้นเนี่ยเกมนี้ด้วยเรทราคาที่เปิดออกมาเนี่ยผมมองว่ามันแอบสูงมากๆนะครับแล้วด้วยเงื่อนไขเนี่ยไทยเราต้องชนะถ้าอยากเข้ารอบนะครับต้องชนะผลต่าง2ประตูนะครับซึ่งผมคือครั้งนี้ผมขอเชื่อหน่อยว่า head to head เนี่ยเมื่อมาเล่นที่บ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่เราจะตบแบบตบชัดเจนนะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าเกมนี้ไทยต้องเปิดเกมรุกและผมเชื่อว่าศักยภาพทีมชาติไทยเนี่ยดีพอนะครับที่จะยิงได้เกิน2ประตูดังนั้นเกมนี้ครับให้เชียร์ที่ทีมชาติไทย